ผมวิ่งในเวลาเนี้ยเป็นเวลาที่ดีมากๆเลย แต่ว่าวิ่งไปปุ๊บเครื่องผมพังเนี่ย
ครับ อืม
ผมก็ยังไม่ดีใจกับมัน เวลาที่วิ่งล่าสุดเนี่ย เจ็ดจุดเก้าแปด
เจ็ดจุดเก้าแปด ในรุ่น
ครับผม
Pro โฟร์
Pro โฟร์ อ๋อคันนี้เป็นเป็นเป็นรถ
ดูแบบ สเต็ปแบบรถบ้าน
ชาวต่างชาตินะครับคันนี้ก็คันนี้ก็อยู่จูนส่งลูกค้าอยู่ที่
อ่า
เก้าร้อยสี่สิบ ม้า
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับผมกับ BoxZa Garage ครับผมที่วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปคุยกับอู่ซิ่งหนึ่งอู่ที่ผมบอกเลยว่าสาวกขับสี่ทุกคนต้องรู้จักนะฮะ และแน่นอนว่าย่านสายไหมแบบนี้วันในวันที่อากาศดีครับผมดีที่ไม่ตาย ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ย่านสายไหมหลายๆคนพูดถึง Evo จะเป็นอู่ไหนไปไม่ได้นอกจากน้อยสายไหมครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าไม่รู้พี่น้อยวันนี้จะอยู่ไหมเราก็มาแบบเซอร์ไพรส์นิดนึง ไปดูกันหน่อยดีกว่าสำหรับอู่ที่เรียกได้ว่าตัวท็อปในเรื่องของ Evo ขับสี่นะครับผมหนึ่งในตองอูเดี๋ยวตอนนี้เราไปคุยพี่น้อยดีกว่าครับมาถึงเราก็เจอพี่น้อยกำลังทำงานอยู่เลยนะครับผมสวัสดีครับอันนี้ใช่พี่น้อยป่ะครับเนี่ย
ไม่ได้
ช่วงนี้กินแซ่บนะครับพี่น้อยครับ
เฮ้ยผมน้อย
<laughs> ไปดีกว่ามาทำอะไรครับเนี่ยพี่จิมมี่อ๋อซ่อมมอเตอร์ไซค์
ครับ
ซ่อมให้มันใช้ได้หรือซ่อมให้มันพัง
เล่นฮะหรือดูเล่น
<laughs> ไปดีกว่าเดี๋ยวมาแล้วพี่น้อยสวัสดีครับเซอร์ไพรส์นะฮะวันนี้มาแบบไม่นัดหมายและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่น้อยสายไหมที่ต้องบอกว่าขาซิ่ง
วิจัย
Evo ทุกคนต้องเรียกกันดีสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อันดับแรกก่อนเลยพี่น้อยมาทำอู่ได้ยังไงครับพี่
ก็เมื่อก่อนก็เป็นคนชอบรถนี่แหละครับ
ครับ
ครับรถรถที่เก็บเงินซื้อเองคันแรกก็ก็จะเป็นมิซูอีคา
อีคาก่อนเลย
ใช่ใช่ครับแต่ก็มาแต่งแต่งเป็น
ครับผม
Evo นะครับใส่ part อะไรแบบไฟบงไฟเบอร์สมัยก่อนอะแบบแบบจากนั้นก็เริ่มเริ่มมาวางเครื่องพันแปดเทอร์โบขับสี่ก่อนแล้วก็ชื่นชอบแล้วก็เปลี่ยนเป็นหกสามก็ทำเมื่อก่อนก็เริ่มมี
อ่า ครับผม อืม
drag ที่
ตอนนั้นนิดนึงย้อนไปนิดนึงตอนที่พี่น้อยวางเครื่องตอนนั้นน่ะคือวางเองเลย
ครับ ใช่ใช่ใช่
เอาตรงๆเรามีเครื่องไม้เครื่องมืออยู่แล้วเราพอทำเป็นอยู่แล้วหรือว่าไงพี่
เอ่อตอนตอนนั้นอ่ะไปยืมเครื่องมือที่อู่พี่ชาย
อ่า ครับผม
พี่ชายเป็นอู่ทำสีทำรถกระบะ
อ๋อครับ
อยู่อยู่ต่างจังหวัดนะครับอยู่อยู่ที่โคราชก็ซื้อเครื่องจากกรุงเทพก็ยกไปวางที่ต่างจังหวัด
อ่าอ่า อืม ครับผม
ครับ
ก็เป็นจุดเริ่มต้นก็คือพี่น้อยเนี่ยมี skill ในการวางเครื่องทำรถอยู่แล้ว
คือคือคือชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วชอบชอบรถชอบรถมิซูอยู่แล้ว
โอเค อ่ากลับมาที่หลังจากวางแล้วยังไงต่อครับพี่
ครับ อ่าหลังหลังจากวางก็ได้สัมผัสมันพันแปดเทอร์โบก็แรงนะ
ครับ
นู่นนี่นั่นก็ก็อยากได้แรงมากกว่าอีกก็ก็จะเป็นวางฝากะปิละสี่หกสาม
อ่า
Evo
ฝากะปิในที่นี้คือเครื่อง
ครับเครื่องสี่
สี่ จี หกสาม แล้วก็คือเป็นเครื่อง
ใช่ใช่
สองพัน เทอร์โบแล้ว
สองพันเทอร์โบครับเริ่มทำเริ่มหัดทำใส่
โอเค ครับ
blow off อะไรตามตามสไตล์เมื่อก่อนนะครับครับก็เริ่มเริ่มจากนั้นมาก็เริ่มบ้านเราก็
อ่า อ่า
drag drag ก็เริ่มบูมช่วงนั้นก็เลยเริ่มทำรถทำลองผิดลองถูกดูนะครับพังบ้างอะไรบ้าง
อ่า ยุคนั้นมีคลองห้ายังพี่
มีแล้วครับมีแล้วครับเริ่มเริ่มแล้ว
ก็คือยุคพี่น้อยเนี่ยเริ่มไปวิ่งคลองห้ากันแล้ว
ใช่ ใช่ใช่ตอนนั้นก็หลังจากทำเสร็จลองผิดลองถูกแล้วก็มีโอกาสไปวิ่ง Souped Up ปี
ครั้งแรกเลย
ตอนอ่าตอนนั้นก็จูน ใครน่าจูนให้เดี๋ยวนึกก่อนนะครับอ่าใจแอน
อ่า
ใจแอนจูนไปอยู่ pit เดียวกันกับพี่ตี้
ครับผม
มาก่อนพี่ตี้เขาก็ลงมาแข่งอยู่
ครับผม
pit เดียวกันรุ่นแรกๆเลยนะครับหลังจากนั้นมาก็อยู่กับ
อ่า ครับ
Evo ตลอดมา
ยังจำเวลาได้ไหมพี่น้อยว่า run แรกครั้งแรกที่เราไปวิ่ง Souped Up เวลาอยู่เท่าไหร่
ผมว่าผมวิ่งอยู่ประมาณ สิบเอ็ดเจ็ด นะตอนตอนแรกนะครับ
โอ้โห คือต้องบอกก่อน สิบเอ็ดเจ็ด ในยุคนี้อาจจะดูว่าธรรมดา
ใช่ใช่
แต่ในยุค โอ้โห Souped Up ครั้งแรกน่าจะ สิบ
ครับ
สิบ กว่าปี
ใช่ใช่
คือในความทรงจำ
ครับ
เลือนลางของผมนะครับ เมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
ผมรู้สึกว่าเวลาผมไปคลองห้าเนี่ยรถที่จะวิ่ง
ครับ
สิบ วิ่ง เก้า เนี่ยคือต้องเป็นเครื่อง
ครับ
เจโบ พันม้านะ
ใช่ใช่ใช่
รถระดับพันม้าถึงจะวิ่งเก้า
ครับ
วิ
ใช่ใช่
รถ Honda อะไรทั่วไปเนี่ยวิ่ง สิบห้า สิบหก นี่คือแรงมากแล้วพี่น้อยตอนนั้นวิ่ง
อ่าเละแรงแรง
สิบเอ็ด สิบเอ็ดกว่า
อ่าวิ่งวิ่ง สิบเอ็ดเจ็ด แต่แต่ตอนแข่งอ่ะผมวิ่งอยู่ประมาณ
อ่า
สิบจุดสี่
โอ้โห
สิบจุดสี่ ก็ถือก็ถือว่าเร็วนะครับคือ
อ่า
คือความรู้สึกที่เราสัมผัสตอนนั้นอ่ะมันไม่มี
อืม
dyno
ครับ
ไม่มีอะไรเมื่อก่อนแล้วก็เทอร์โบก็จะเป็นเทอร์โบรถสิบล้อเนาะมา
อ่า
modify
ยุคนั้นเทอร์โบซิ่งยังไม่ได้
อ่าใช่ใช่ผม
เมืองไทยยังหายากอยู่
ผมลองขับผมยังมีความรู้สึกว่ามันมันแรงมากมันแรงกว่าพันม้านะณณตอนที่ผมทำตอนนี้นะ
ครับ ณณเวลานั้นความรู้สึกตอนนั้น
อ่าเราที่ที่เราอยู่ในช่วงเวลานั้นนะครับว่ามันแรงมากแล้ว
ครับผม โอ้ สิบวิในรถ ตอนนั้น Evo ก็ยังเป็นเครื่อง
อีอีอีโวสามใช่ใช่ใช่ครับ
สองพัน เครื่องสองพัน เทอร์โบวิ่ง สิบวินี่คือฮานะพี่ผมว่า
ครับ อ่าครับก็
ไม่ธรรมดา
ก็ก็มีคนหลายคนบอกว่าเทอร์โบนี้วิ่งไม่ได้หรอกอะไรไอ้นู่นไอ้นี่นะครับผมก็ทำตามคือคือคืออะไรที่ผมอยากจะทำเนี่ยผมต้องคิดก่อน
อ่า ครับ
เพราะส่วนมากอะรถผมที่ทำไปเนี่ยมันจะเป็นใช้ทุนตัวเอง
ครับ
ไม่ไม่ไม่ได้มีนายทุน
อืม
ก็ต้องคิดคิดให้ดีว่าสิ่งสิ่งที่เราจะใส่เข้าไปเนี่ยมันโอเคหรือเปล่าอะไรประมาณ
ครับก็เริ่มต้นจากเขาเรียกว่าทำรถตัวเอง
ทำด้วยตัวเองนะ
แล้วหลังจากงานนั้นคือมีลูกค้าเลยไหมพี่
เอ่อลูกค้าก็เริ่มเริ่มมีลูกค้าในในในพวกพวกกันเอารถมาให้ทำนู่นนี่นั่นตอนตอนนั้นยังยังยังไม่มียังไม่ได้ซื้อที่นี่ครับเมื่อก่อนยังเช่าอยู่ข้างหน้า
อยู่หน้าซอยอยู่ โอเค อ่า ก็แต่อยู่ย่านสายไหมเนี่ยแหละเป็น
อ่าอยู่ตรงนี้ตลอดเลยครับ
เป็นน้อยสายไหมตั้งแต่วันแรกที่ทำอู่
ใช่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 ครับ
โอเค แล้วตอนนั้นลูกค้าที่เข้ามาก็เป็น Evo ล้วนๆ มิตซูล้วน
อ่าส่วนมากเมื่อก่อนเมื่อก่อนก็จะเป็นรถมิตซูวางเครื่องดีกว่า
อ่าเข้าใจ
ขับสองบ้างขับสี่บ้างนะครับก็ก็แล้วแต่ตามตามสมัยยุคนั้นนะครับตอนหลังเนี่ยถึงจะเป็นแบบรูปแบบของ
ครับ อ่า
Evo เต็มเต็มระบบครับ
อืม แต่ก็เขาเรียกว่าเกิดมากับ Evo
อ่าครับครับ
เขาเรียกว่าอยู่กับ
ใช่
Evo มาตลอด ไม่ได้ทำรุ่นอื่นเลย
ก็ ใช่ก็มีรุ่นเดียวตลอดเลย
เคยคิดไหมพี่ว่าอยากจะ
ที่
Evo เบื่อแล้ว อยากไป Honda ไป
<laughs>
Toyota เคยไหม
ก็ตอนกระแส Honda เร็วๆ
อืม
แรงๆเนี่ยผมก็คือคืออะไรที่มันเร็วมันแรงน่ะเราก็ชอบอยู่แล้วแหละอ่าเราก็ไม่ได้มาปิดกั้นว่าเราจะต้องเป็น
เอาหมดอ่า
Evo ตลอดแต่ผมก็ไปซื้อคงซื้อเครื่องมาเปิดดูเพื่อที่จะ
ครับ วิจัย
วิจัยว่าเออเขาแรงมันแรงแรงจากอะไร
อืม ครับผม
แล้วก็เอามาปรับใช้กับ Evo คือคือจริงๆเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบ
อืม
Evo
ครับ
มาตลอด
ส่วนตัวก็คือใจเรารัก
อ่าส่วนตัวเป็นคนชอบชอบรถนี้แล้วก็ผมมันผ่านงานหลายหลายหลายรูปแบบพอพอ drag ปุ๊บผมก็ไป
Evo อยู่แล้ว ครับ
circuit
อืม
circuit นี่ก็ Super Turbo ก็แชมป์ห้าปีซ้อน สิ่งสิ่งสิ่งที่ผมมองว่าในในบล็อก สี่ หก สาม เนี่ย
อืม
ผมวิ่งในในการแข่งขันรูปแบบไหนก็ได้
อ่า
เพราะว่าเครื่องผมไม่เคยพัง
อืม อืม
เชื่อไหมว่าวิ่งวิ่ง หนึ่งฤดูกาลเลยเนี่ยซูเปอร์เทอร์โบล็อกปากเลยนะครับ
ครับ ครับ ล็อกปากก็คือ
อ่ะล็อกอ่าใช่บีบเหมือนบีบจมูกอ่ะ
มีการกำหนดปากเทอร์โบ โอเค
มันมันก็เข้าได้น้อย วิ่งทั้งฤดูกาลยกเครื่องลงมา overhaul shaft วิ่งอีกหนึ่งฤดูกาลสองปีซ้อน
อืม
ใช้เครื่องตัวเดียวก็ได้
โอ้โห
ไม่เคยพัง วิ่ง endurance สิบสอง ชั่วโมง
อืม
ก็วิ่งผ่าน สอง ปีซ้อนก็ก็วิ่งวิ่งได้ ผมก็เลยมีความมั่นใจว่าเครื่องที่ผมทำไปเนี่ย สี่จุดหกสาม เนี่ยอ่ามันมันสามารถที่จะไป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 แข่งขันหรือไปทำเวลาได้ได้ใช่ครับ
ใช่สบายอืม ก็คือโน้ตฮาวที่เรามีทุกอย่างเรา
ครับ ครับ
มั่นใจแล้วว่าเครื่องเราเหนียวแน่นอน
ใช่ใช่แล้วก็รถรถผมต่อละคันถ้าสมมุติว่าผมผมวิ่งในเวลาเนี้ยเป็นเวลาที่ดีมากๆเลย แต่ว่าวิ่งไปปุ๊บเครื่องผมพังเนี่ย
ครับ อืม
ผมก็จะไม่ดีใจกับมัน
อืม
เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าผมไม่ประสบความสำเร็จใน
อืม
ในอ่าโปรเจกต์เนี้ยในในในที่ผมคิดคิดแบบเนี้ย
อ่า เวลาต้องมีแหละแต่โจทย์สำคัญสุดคือต้องไม่พัง
ใช่ ต้องไม่พัง
ก็คือวิ่งพีชีพไม่ใช่สไตล์พี่น้อย
ใช่ ใช่ เพราะว่าเราไม่มีนายทุน
ครับผม
เราเป็นเงินของของเราเองทุกทุกทุกอย่างเนี่ยเราจะต้องคิดให้ดีก่อน
อ่า ครับผม
ว่าเหตุผลที่เราทำไมต้องเลือกอันนี้
อ่า
มันดียังไง แล้วก็ประสิทธิภาพมันจะออกมาแบบไหน
อ่า อืม
คือเรารู้ก่อนแล้วครับว่ารถเราจะวิ่งได้ไม่ได้ตั้งแต่ dyno ฮะ
อืม
แล้วก็จะไม่มีใส่ไปแล้วถอดออกเอานู่นเข้า ผมผมจะไม่มีผมจะครั้งเดียวเลยเพราะว่ารถที่อู่เยอะ
อ่า ครับ อืม
<laughs> เยอะเยอะไปหมดลูกค้าก็รอ
พี่น้อยเนี่ยต้องเก็บงานให้ตอนประกอบ
ครับ ใช่ตั้งแต่ไล่ไล่ไล่ทุกขั้นตอนเลยครับ
ต้องพร้อม กว่ากว่ารถจะผ่านมือพี่น้อยไปจนถึง
ครับ
tuner ได้เนี่ยที่ dyno เนี่ย
ใช่ ครับ
คือพี่น้อยเหมือนกับว่าต้องชัวร์ละ
ครับ
คันนี้ชัวร์แล้ว
ครับ
ว่าขึ้น dyno ได้แล้วถึงจะไป
ครับ มันจะเป็นอย่างนั้นครับ
เอางี้ดีกว่า คันแรกที่เราอยู่ข้างๆนี้เลย
ครับ
ล่าสุดนี้คือไปวิ่งนามซูอัพมาถูกไหมครับพี่น้อย
ครับผม
คันนี้คือเป็นรถของทางอู่เองเลยถูกไหมครับ
อ่าเป็นรถของผมเองเลยครับ
เวลาที่วิ่งล่าสุดเป็นไงพี่น้อย
เอ่อเวลาที่วิ่งล่าสุดเนี่ยเจ็ดจุดเก้าแปด
เจ็ดจุดเก้าแปด ในรุ่น
ครับผม
Pro โฟร์
โฟโฟความเร็วเข้าเส้นก็ที่สามร้อยเก้า
อืม เอางี้ดีกว่า เจ็ดจุดเก้าแปด
ครับ
ที่ตั้งไว้เนี่ย อันนี้คือเราคาดหวังมันเท่าไหร่
ส่วนส่วนตัวผมนะผมผมคาดหวังว่ารถผมน่าจะวิ่งอยู่สักประมาณสักแปดสิบสามเพราะว่าเวลาวัน run run ที่ไปซ้อมเนี่ยคือรถมันไม่มีเวลาไปซ้อม
ครับ ครับ
เนื่องจากดูดูรถหลายคัน
อ่า
วันไปซ้อมปุ๊บลงลงไป run แรกเลยคือวิ่งแปดหกแปดหกแต่อ่าพอเข้าเกียร์สี่ปุ๊บน้ำมันหมดเพราะเพราะว่าลืมเติมอ่า
ครับ ครับ อืม โอเค
พอพอ run สองเติมน้ำมันปุ๊บวนกลับมา
อ่า
วิ่งไปอีกอ่าเกียร์สี่ boost คลัตช์
ครับผม
ก็วิ่งแปดจุดหก เหมือนเดิม
อืม
แต่ผมก็เอาอ่ะสองร้อยเมตรไอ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 
อ่าดูจากอ่า
สองใบเนี่ยกะเอาเออใช่เอามาเอามาอันนี้กันรถมันจะวิ่งอยู่ประมาณแปดสาม
ดูจากไอ้สลิปเนี่ยแหละ อ่า
แปดสี่
อ่า
ครับก็เลยมองว่าน่าจะได้ประมาณนี้แหละ
อ่า
อาจจะดีกว่านี้นิดนึงอะไรประมาณนั้นครับ
แล้วไอ้เลขเจ็ดมันมายังไงฮะ
เอ่อก็พอพอได้วิ่งเต็มเกียร์
ครับ
ก็แปดสิบเลย
อืม
แปดสิบเลยเนี่ยยังเข้าเกียร์เร็วยังโน่น boost ก็
ก็ยังมีนิดหน่อยที่ต้องหามันให้เจอ
ใช่ อ่า boost ก็อยู่ที่ประมาณสามบาทเจ็ดอ่า
สามบาร์เจ็ดก็ถือว่าเขาเรียกว่าค่าเฉลี่ยแล้วกันที่ผมคุยในงานวันนั้นเขาบู๊กันสี่บาร์
ใช่ ครับ ครับ
อันนี้สามบาร์เจ็ดก็ก็ถือว่าอยู่ในช่วงค่าเฉลี่ยเขา boost กัน
ใช่ใช่ใช่ก็ก็ก็ถือว่าเครื่องรับสบายๆก็
ครับ
run สุดท้ายก็เพิ่ม boost
ครับ
เพิ่ม boost เป็นสี่บาร์ห้าแล้วก็เปิดรอบจาก หมื่นหนึ่งพัน เป็น หมื่นสองพัน รอบ เพราะว่ามันไม่ถึงเส้น
ครับ
มันตัดอยู่ที่ หมื่นหนึ่งพัน ก่อน
อ่า
ก็เลยเปิดไปที่ หมื่นสองพันแต่ว่า
หมื่นสอง
แต่ว่าอาจจะวิ่งอยู่แค่สักประมาณหมื่น หมื่นหนึ่งพันสองร้อย สามร้อย อะไรประมาณนั้นแหละในเกียร์สุดท้าย
อ่า ครับ
แต่พอออกไปพอเพิ่ม boost แล้วก็ track track ด้าน A ฮะ track A นะครับ
ครับครับ
ดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็รถก็เลี้ยว
อืมครับ
เลี้ยวเลี้ยวแล้วก็ยกแล้วก็เติมเข้าไปก็
อืม
วิ่งแปดสอง
ครับ
ครับ แต่ก็เลยก็เลยมองว่าเวลาก็อาจจะอาจจะเป็นไปได้ที่ที่อาจจะลงต่ำกว่านี้ได้ครับ
อื มตอนที่พี่น้อยประกอบเครื่องเนี่ย
ครับ
ถามจริงคือคำนวณไว้ไหมว่าแบบว่าสี่บาร์ห้านี่คือเผื่อไม้ตายไปแล้วว่าแบบ
รถเครื่องของผมเนี่ยจะ boost ได้ประมาณห้าบาร์ห้า
ทำเครื่องมาเผื่อ
เผื่อเลยครับ
ให้ boost ห้าบาร์ห้า
คือ คือรถ street รถบ้านเนี่ย
อ่า
ผมเนี่ยคือสี่บาร์เลย
ครับ
สี่สี่บาร์นี่ใช้ใช้แบบไปขี่ถนนแบบกดอยากอยากรู้ feel มัน
รถ
กดได้เลยสี่บาร์แต่ถามว่า
รถถนนสี่บาร์โอเค
ได้มากกว่านั้นไหม
ครับ
ยัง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 ได้ถึงสี่บาร์ห้ารถถนนนะครับแต่
โลกยุคนี้มันไปเร็วจนตามไม่ทันนะ
อ่าแต่รถบ้านก็รถพอพอเป็นรถแข่งก็คือได้อีกบาร์หนึ่งครับ
ห้าบาร์ห้า โอเคครับมาเจาะลึกกันหน่อยดีกว่ากับคันนี้ครับผมพี่น้อย
ครับ ครับ
ผมเห็นหลายคันละฝาเขาเรียกว่าฝาครอบวาล์วฝามันจะเป็นแบบเนี้ย
ครับ ครับ
มันคือฝาของอะไรครับพี่พี่น้อยครับ
อ่ามันมันมันคือฝาสำนักของไอ้ไฮเปอร์จุงนะครับครับ
มันดีกว่าฝาเดิมยังไง
จริงๆเหมือนกันครับแต่ว่ามัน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 ความสวยงามแล้วก็
อ่า ความสวยงามเป็นหลัก
อ่าแล้วก็การที่เราติดตั้งคอยเข้าไปเนี่ยมันมันจะมีตำแหน่งให้เรายึด
ครับ
มันมันจะง่ายในการเราติดตั้งแล้วก็การ
อืม
service มากกว่า
ง่ายต่อการ modify และการ service
ใช่ใช่ใช่
step นี้พี่น้อยเอาที่สามารถเปิดเผยได้แล้วกัน
ครับ ครับ
ทำอะไรมันไปบ้างพี่รถ
ทำทำหมดทุกอย่างครับลูกก้านข้อ
ครับ ลูกการคออาทุกจุด
ทุกจุด
อ่าระบบน้ำมันทุกอย่างทั้งหมด
ครับ เอ่อระบบน้ำมันยังเป็นปั๊มเดิมครับแต่ว่าก็ modify เข้าไปทั้งหมด
อืม ครับผมเทอร์โบเป็นของอะไรครับพี่น้อย
เอ่อเทอร์โบเป็น Precision เจ็ดสองเจ็ดห้า
อ่า
Gen เอ่อ Next Gen ครับ
เทอร์โบไอที่พี่น้อยบอกว่าวิ่งสี่บาร์ห้าเนี่ยคือเทอร์โบมันหมดแล้วหรือว่าไงหรือยังไปได้อีก
ครับ เอ่อวันวันที่ขึ้นจูนอ่ะเอ่อรถเราจูนอยู่ที่สามบาร์เจ็ดมันได้มา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด แรงม้า
ครับ
แต่แต่เทอร์โบอ่ะสเปคเทอร์โบมันได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ก็เลยก็เลยมองว่าเหลืออีกนิดเดียวก็เลยไม่ไม่ไม่จูนต่อ
อืม อ่า
ครับ
ก็คือยังเหลือ limit ไว้อย่างที่บอกตามคอนเซ็ปต์พี่น้อยไม่พลีชีพ
ใช่ใช่เพราะว่า ใช่ใช่แต่ว่าก็ก็น่าจะได้สูงสุดก็เท่าเท่ากับเทอร์โบที่เขาเขาทำได้ทำลมได้
ก็ประมาณนี้ก็ตีต่างว่าอยู่ประมาณพันสามร้อยม้า
ใช่ใช่พันสามร้อยกว่าม้า
ในในความคิดพี่น้อยแล้วกันสมมุติว่าถ้ารถคันนี้ทุกอย่าง perfect แล้ว
ครับ
เราหา setting เจอหาอะไรเจอคนขับไม่มีเหลือพลาดพี่น้อยคิดว่าเวลาที่ควรจะเป็นของมันคิดว่าจะอยู่เวลาที่เท่าไหร่ฮะ
ครับ เอ่อ ถ้าจะลงก็น่าจะลงได้อีกนิดหน่อยนะครับน่าจะสักประมาณสัก
อืม
เจ็ดจุดเจ็ด เจ็ดจุดแปด นะครับประมาณนี้
อืม ก็ถือว่าสุดของตัวมันละ
ครับครับเพราะว่าดูจากดูจากต่างประเทศนะครับ
ครับ
ในไซส์เนี่ยเราเราเร็วที่สุด
อืม ครับ
ครับรถรถของเราก็ติดอยู่อันดับสิบของโลก ครับที่
อันนี้คือราคา World Record ของเครื่องตัวนี้
เบอร์เบอร์ ใช่ใช่ใช่
สเปคนี้
เครื่องเครื่องคือประมาณนี้แหละแล้วจะเป็นเกียร์
ครับ
H pattern เนี่ย
ครับ
แล้วก็จะเป็นแต่แต่ของเขาจะเป็นเทอร์โบไซส์ใหญ่แล้วก็เชื้อเพลิงเขาก็จะเป็นเป็นพวกเอ็ม
อ่า อ่าเป็นเมทานอลอ๋อ
ไฟว์หมดแล้วฮะใช่ใช่
เป็นเขาเรียกเป็น เป็นแอลกอฮอล์เป็นอะไรหมดแล้ว
ใช่ใช่ของเรายังใช้เป็นแอลกอฮอล์ถังสองร้อยลิตร
ครับผม
ครับ ครับ
ถามพี่น้อยนิดนึงว่า
ก็ ครับ
สมมตินะ
ครับ
ผมมีรถแบบเนี้ย
ครับ
ผมเป็นนายทุน
ครับ
ผมอยากได้รถทำแบบเนี้ย
ครับ
ผมเอา Evo มาจอดพี่น้อยหนึ่งคัน
ครับ
ผมต้องเตรียมตังค์ไว้เท่าไหร่พี่น้อยแบบเนี้ย
เอ่อ
เอาแบบคร่าวๆที่พอจะ
ส่งส่งเวลาสักประมาณต่ำกว่าแปดสิบห้าแล้วกันนะครับ
อ่า
ต่ำกว่าแปดสิบห้าลงมาก็น่าจะสักประมาณสักสามล้านนะครับ ครับ ก็คือ
สามล้าน
จบให้หมดแล้วก็ service ให้ทั้งปีเลย
อ่า อ่าราคานี้รวม
ครับ
service เอาไปวิ่งเลย
อ่าไม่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 ต้องว่าต้องมาเพิ่มอะไรละ
ครับผม
ดูแลให้หมดทั้งที่จะแข่งอะไรก็ดูแลให้
อ่า อยู่ที่คนขับละ
ครับ อยู่ที่คนขับครับ
อืม สเปคนี้ไม่น้อยก็คือ body เดิมอยู่
body เดิมครับ body เดิม
ครึ่งหลังก็ยังไม่เป็น hard spec frame
อ่าใช่ใช่เป็นรถสเปค
อืม
โรงงานเลยครับมีก็มี
อ่ายังเป็นรถโรงงานอยู่ เกียร์
ครับก็มีแค่คานหน้า
H pattern ขับสี่
ครับ
สเต็ปนี้อยากรู้
ครับ
สมมติเอาแผงแอร์ใส่ลงไปนะ
ครับ
มันยังเป็นรถบ้านแอร์เย็นเพลงเพราะได้ไหม
อืมดูจากการเราเราเราดีไซน์ข้างหน้าเนี่ยไม่น่าจะทำได้นะครับ
อืม ไม่น่าแล้ว เพราะว่าทุกอย่างมัน
ไม่ใช่ใช่
เพราะว่านี้ถ้าเอาแผงแอร์มาลงนี้ <laughs> อยู่หน้าเทอร์โบ
ครับครับรถพอมันมีแรงม้าเยอะๆเนี่ย
ครับ
การการ flow ของอากาศเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญดันออกไปทางนี้เลี้ยวนู่นนี่นั่นเพราะว่ามัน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 พอมันมันเยอะๆมันเป็นปัญหา
อ่า อืมทุกจุดที่มีเขาเรียกว่า ทุกจุดที่วางแต่ละอย่างหม้อน้ำอินเตอร์เทอร์โบ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ต้องมีเหตุผลของมันทำไมถึงวางแบบนี้
อ่า ไม่ใช่ว่าอ่ะพูดตรง
ครับ
มันจะมีบางคน ซึ่งซึ่งมันไม่ผิดนะ
ครับ
บางคนคือสายห้องเครื่องสวยงาม เทอร์โบต้องมาวางตรงนี้เพื่อท่อแบบนี้สายสวยงามก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ ครับครับใช่
แต่สาย performance นี่คือผ่านการคำนวณมาหมดแล้ว
ใช่ใช่ครับ
โอ้โหสามล้าน
ครับประมาณนั้นครับ
เวลาแบบนี้
เวลาแบบนี้ครับ
เผื่อในทุนดูอยู่นะครับผมก็กำเงินสามล้านพร้อมเทอร์โบหนึ่งคัน
<laughs> ครับ ได้ได้ครับ
ได้ทรงนี้เลย
ได้ได้ตรงนี้ครับ
ส่งเวลา ส่งเวลายืนพื้นแปดห้า
แปดห้าครับต่ำกว่าแปดห้าครับ
เรียกว่าเป็นชุด Happy Meal
ใช่ครับ
โดยน้อยสายไหม
ครับซื้อความสำเร็จได้เลยครับ
โอ้ ครับผม Happy Meal ก่อนซื้อเจ็ดเก้านะครับ
ครับ <laughs> ครับ
แม็กได้โค้กแก้วหนึ่งเดี๋ยวนี้ Happy Meal สามล้าน
เออ
มาดูคันนี้กันบ้างครับพี่น้อยครับ
ครับ
คันนี้ทำอะไรบ้างครับดูแบบว่า
อ๋อคันนี้เป็นเป็นเป็นรถ
ดูแบบ สเต็ปแบบรถบ้าน
ชาวต่างชาตินะครับคันนี้ก็ของก็มีคล้ายๆคันนี้แหละครับ
อ่า ครับ
คันนี้ก็อยู่จูนส่งลูกค้าอยู่ที่เก้าร้อยสี่สิบม้า
เก้าร้อยม้าสำหรับผมแม่งไม่ใช่รถปกตินะ
ครับ <laughs> ครับ
สำหรับพี่น้อยนี่คือนี่คือธรรมดาใช้งานได้
ครับอ่าชาวต่างชาติเขาชอบชอบรถที่มีแรงม้าครับครับ
ครับผม อันนี้ก็อย่างที่บอกนี่ยังเป็นฝาเขาเรียกฝาเป็นฝา
เดิมฮะอันนี้อันนี้คือเดิมโรงงาน
ฝาเดิม อ่า แต่ว่าตำแหน่งสังเกตว่าเวลาใส่คอยใส่อะไรมันจะแน่นๆหน่อย
ครับ ครับครับใช่ใช่ต้องเป็นมาใส่คอยเฮาเทคครับ
อืม คันนี้เก้าร้อยกว่าม้า
ครับ
รถบ้านแอร์เย็นเพลงเพราะสวยครับพี่น้อย เดี๋ยวไปดูคันข้างในบ้างดีกว่าครับมีอะไรอีกไปดูกันแล้วตอนนี้ครับเราก็มาอยู่กับเรียกว่าตอนนี้เป็น
ครับ ได้ครับ
Evo ขาว เขาเรียกว่าคันนู้นเป็นสไตล์สไตล์แบบไทยสไตล์
อ่าครับครับ
โอท็อปนิดนึง
ครับ
แต่คันนี้เขาเรียกว่าสายไฮโซ
ไฮโซไฮโซ
แบรนด์เนม เรามาดูคันที่สายไฮโซกันก่อน
ครับ
พี่น้อยผมสังเกตตั้งแต่คันที่เป็นคันซูบับละ
ครับ
คันนี้ก็คอยตัวเนี้ย
ครับ
เฮ้ยทำไมผมไม่เคยเห็นปกติเราดูแบบคอย เอ็ม เอส ดี คอย Haltech
ครับ
มันก็จะเป็นคอยแบนๆเตี้ยๆใช่ไหม
ครับ
ไอ้ที่มันคืออะไรครับเนี่ยมันตั้งตึกหรือไง
อ่าอันนี้มัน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 จะเป็นคอยอ่าเพิ่งออกได้ไม่นานนะครับเป็นของไอ
ครับ
พี อาร์ พี ครับ
พี อาร์ พี
ใช่ครับตัวนี้ก็จะแรงจุดจุดสำหรับจุดอ่าพวกไอเมทานอลโดยตรงเลยฮะ
ก็คือ อ๋อ อ๋อก็คือคอยทั่วไปเนี่ย
ครับ ครับ
จุดเมทานอลได้เหมือนกันแต่อาจจะไม่เหมาะสมถูกไหมพี่
ครับ อ่าอาจจะมันมันจะต้องมีตัวได
อืม
ถ้าต้องการความแรงมากๆ
ครับผม
ครับแต่ตัวนี้ก็ไม่ต้องมีตัวไดเลยเขามีไอของเขาอยู่ข้างในนี้หมด
อืม อ่ะขอความรู้นิดนึงพี่พี่น้อย
ครับ ครับ
ไอตัวไดที่พี่น้อยว่าเนี่ยมันคืออะไรฮะ
ครับอ่ามันก็จะมีกล่อง
อืม
กล่องก็อ่าส่วนมากจะเป็นของ เอ็ม เอส ดี นะครับแล้วก็จะใช้กล่องมาไดมัน
อ่า เหมือนเป็นกล่องที่เขาเรียกว่าเหมือนเขาเรียกเขาเรียกอะไรกล่องดันไฟ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเมทานอลเวลาจุดระเบิดก็คือต้องการไฟที่แรงกว่าปกติ
ใช่ต้องการไฟที่แรงเพราะรถบูทเยอะ
อ่า
ครับ
กับฝั่งอันนี้เขาเรียกว่าคันนี้เป็นแบบฝั่งโอท็อป
อ่าอันนี้ก็จะเป็นอ่ารุ่นที่เราใช้ใช้กันอยู่ทั่วไปเมื่อก่อนครับจะเป็น
อันนี้ก็ยังเป็น อ่า เอ็ม เอส ดีทั่วไปนี่ผมชอบถังดักไอมากครับผม
ไอดีอันนี้ก็แรงเหมือนกัน อ่าใช่ถังดักไอ
ถังดักไอนี้ผมเชื่อแล้วว่าเป็นสไตล์โอท็อปของแท้
ยี่ห้อมิลเลอร์ออย ครับ
สองคันนี้พี่น้อย
ครับ
ส่งเวลาเท่ากันไหมฮะ
คันนี้จริงๆแล้วจะต้องวิ่งเท่าเท่าคันนี้
อ่าเจ็ดเก้าแปดศูนย์อ่า
ครับครับคือเครื่องเครื่องเหมือนกัน
ครับ
ระบบเหมือนกันเทอร์โบเหมือนเหมือนกัน
สเต็ปทุกอย่างเหมือนกันหมดครับผม
อ่าแตกต่างกันก็คือว่าคันนี้เป็น อี ซี ยู นี่เป็น Motec ทั้งหมด
ครับ
ครับ พี ดี เอ็ม อะไรชุดใหญ่ทั้งหมด
อ่า
คันนู้นเป็นลิงก์
อ่า
อะไรประมาณนั้น
ก
แล้วแล้วก็จะต่างกันอีกอย่างหนึ่งก็คือคันนี้น่าจะน้ำหนักมากกว่า
็ แล้วอย่างคันนี้ล่ะครับพี่น้อยสไตล์โอท็อป
อ่าคันนี้ก็จูนจบอยู่ที่พันห้าสิบม้า
พันเหมือนกันทั้งคู่
ใช่ใช่วิ่งอ่าวิ่งอยู่ที่เก้า เก้าจุดหนึ่งแต่ถามว่าเร็วกว่านี้ไหมเร็วกว่านี้แน่นอนเพราะว่าคันนี้รถแรงมาก
อืม อ่า ครับ
เป็นรถที่ขี่ดีขี่ง่าย
อ่า
ครับ
ไอสเต็ปไฮโซเนี่ยผมรู้ละสเต็ปเดียวกันสามล้าน
ครับ ครับ ครับ
เอางี้ผมอยากได้พันม้าแต่ผมเนี่ยโอท็อป
ครับ
อะไรไทยได้ไทย
ครับ
อะไร ประหยัดได้ประหยัด save cost ผมอยากมีพันม้าแต่แบบว่าในทุนเอ่อในในทุนไม่พร้อมในทุนยังไม่ไม่ปึกมาก
ครับ ครับ ครับ
คันนี้ต้องใช้งบเท่าไหร่พี่
ประมาณล้านหนึ่งครับครับก็วิ่งแปดครับ
ไอเนี้ยล้านเดียว
ครับ
ไอเนี้ยสามล้าน
ครับ
เวลาต่างกันอ่ะวิละล้านเลยพี่
ด้วยการเลือกใช้ของ
อืม
อย่างอย่างคันนี้ อี ซี ยู ทั้งหมด อี ซี ยู เนี่ยประมาณ ห้าหมื่น
โอเค
แต่อันนี้มันสองแสน
โอเคความฉลาดของกล่อง
อะไรประมาณนั้น ใช่ใช่
อย่างที่บอกวิละล้านต้องไม่เกินจริงนะพี่น้อย
ครับ
อย่างที่บอกพี่น้อยรับจบได้ทุกทุกสเต็ป
อ่ารับจบได้ได้ได้ทุก
อืม
step ครับ step เล็ก step ใหญ่ทำหมดครับ
ครับผมเอางี้ดีกว่าพี่น้อยอ่าผมมีเนี่ย สี่ จี อาร์ Evo เจ็ด Evo แปด ล้านเจ็ดแปดเก้าน่าจะยอดฮิตที่สุดในปัจจุบัน
ครับครับ
ผมอยากไล่ข้างโหชั่วโมงนี้วัยรุ่นเขาไล่ข้างกำลังมา
อืม ครับ
ไล่ข้าง Evo ในสเต็ปของพี่น้อยต้องทำอะไรบ้างครับ
ครับ รถรถ Evo เนี่ยถ้าเราไม่ไล่ข้างเนี่ยคือเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะ
อืม
ก็จะมีเปลี่ยน wastegate เปลี่ยนหัวฉีดเปลี่ยนปั๊มติ๊ก
อ่าทำระบบน้ำมัน
อ่าทำระบบน้ำมันแล้วก็กล่องจะแฟดก็ได้จะจูนก็ได้
อืม
step เนี้ยอ่าจะมีแรงม้าอยู่ที่ที่ล้อนะครับ
ครับ
ประมาณ สามร้อยสามสิบถึงสามร้อยห้าสิบ ม้า
ส สามร้อยห้าสิบ ม้า นี่เทอร์โบไม่ต้องเปลี่ยน
อ่าเทอร์โบไม่ต้องเปลี่ยน
เทอร์โบเดิมก็คือเอางี้ไล่ข้าง
ใช่
stage หนึ่งของพี่น้อยเนี่ยเทอร์โบยังไม่ต้องทำ
ครับ ครับ
แล้วใช้เงินเท่าไหร่พี่เอา สามร้อยห้าสิบม้า
เอ่อสามร้อยห้าสิบเนี่ยใช้เงินอยู่ประมาณไม่เกินห้าหมื่น
โอ้โห
ก็ก็ก็คือคือคือบอกงี้ก่อน
โอ้โห
พื้นฐานรถ Evo เนี่ย
อ่า
มันก็จะสามร้อยม้าอยู่แล้ว
ครับผม สองร้อยแปดสิบ อ่ะเดิมโรงงาน
ใช่เพราะว่ารถมันเป็นรถที่รับ boost ได้
ครับ
เราจะ boost บาร์สองบาร์สามเนี่ยเครื่องมันรับได้เลย
รับได้หมดเลย โอ้โห
ใช่ มันแรงม้าก็ออกมาประมาณนี้แหละ
ก็คือจริงๆอ่ะ
อู่ไหนก็ทำได้นะไม่ใช่ว่า <laughs> เฉพาะอู่ผมนะ
อ่า ว่ากันตามตรง
ครับ ครับ
รถอะมันแรงมันมากกว่านี้จากโรงงานอะทำได้
ครับ ครับ ใช่
แต่แน่นอนว่ารถเวลาที่มันออกขายนะพี่ค่าไอเสีย
ครับ ครับอ๋อใช่ใช่
เรื่องค่าประหยัดน้ำมันที่เขาต้องเอามาโม้กัน
ครับ ครับครับ
ถามว่าจะเอา สี่ร้อย ม้าจากโรงงาน ผมเชื่อว่าระดับวิศวกรมิตซูอะ
ครับ
ทำไม่ได้แหละ
ได้ได้
แต่ถามว่าทำมาแล้วลูกค้าต้องถ่ายน้ำมันเครื่องทุก ห้าพัน โล
ครับ
ใครจะซื้อใช้
ใช่ใช่ใช่
โอ้ก็เอาเป็นว่ามาหาพี่น้อยเอา Evo มาคันหนึ่ง
ครับ
หรือเอาง่าย whatever รถอะไรก็ได้ที่วางเครื่อง สี่จี มาเนี่ย
ครับ
กำเงินอีก ห้าหมื่น
ครับ
สามร้อยห้าสิบ ม้ากลับบ้าน
สามร้อยห้าสิบมาได้ครับโอเคมาก
โอ้โห ก็เรียกได้ว่าถ้ามี
ครับ
Evo สักหนึ่งคันมาหาพี่น้อยเนี่ย
ครับ
ห้าหมื่น เริ่มต้น Starter Pack เอาไปก่อน
ครับ
สามร้อยห้าสิบ
ครับได้ครับ
แน่นอนว่ามากกว่านั้นก็เพิ่มกันไป
ใช่ใช่ครับ
อันนี้ตรงๆผมมี Evo หนึ่งคัน ผมไม่ได้อยากแรงหรอก ผมมาซ่อมที่พี่น้อยได้มา
ครับ
service
ได้ครับทำช่วงล่างทำอะไรได้หมดครับ
อืม
อ่ามี service เล็กๆน้อยๆก็รับทำหมดครับแต่อาจจะช้านิดนึงเพราะว่ามีช่างน้อย <laughs> ครับ
อ่า โอเค ก็คิวเยอะก็อย่างที่บอกลูกค้าไว้ใจ
ครับครับ
ก็เขาเรียกว่าให้เวลากันหน่อย เพราะว่า
ครับ
ผมเชื่อว่าช่างทุกคนนะ
ครับ
อยากจบงานเร็วๆ
ครับใช่ใช่
อยากแบบ ทำให้เร็ว เพราะเอาพูดตรงทำเสร็จได้ตังค์
ครับใช่ใช่
ไม่มีช่างคนไหนอยากดองงานไหมหรอก
ครับ
เพราะว่าดองงานรถจอดเนี่ยมันไม่ได้ตังค์ มันได้ตังค์ตอนเช็คบิล
ครับใช่
นี่ผมเข้าใจก็อย่างที่บอกว่าสำหรับใครหลายๆคนที่ดูอยู่เป็นสาวก Evo Evolution จริงๆไม่ต้องเป็นต้องเป็น
ครับ
Evo Mitsu แล้วกัน
ได้ครับได้หมด
เครื่องตระกูลสี่จี
ครับ
มาพี่น้อยพี่น้อยรับจบได้หมดอย่างที่บอกพี่น้อยมี
ครับ
Happy Meal ตั้งแต่
อ่ะ
Happy Meal อ่า ต้องบอก Happy Meal แบบชุดเริ่มต้น เริ่มต้น ห้าหมื่น
ใช่ครับ
กับ Happy Meal แบบ แบบ อ่า เขาเรียกพรีเมียม
ครับ
โอ้ พี่น้อยจัดให้ได้หมดเลย โอเค วันนี้ก็เขาเรียกว่าพอหอมปากหอมคอสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ต้องบอกว่าพี่น้อยสายไหมเป็นอีกหนึ่งคนที่คร่ำหวอดในวงการ
ครับ
Evo บ้านเราเนี่ยเป็น ผม ผมไม่อยากเวลาผมมาถ่ายเนี่ยจริงๆในใจผมจะรู้สึกว่าโอ้โหพี่น้อยเนี่ยโนหนึ่งละ
ครับ อืม
แต่ว่าด้วยความที่บางเรื่องเราไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าไอเนี่ยเบอร์หนึ่งไอเนี่ยเบอร์สองผมเชื่อว่าทุกอู่มีดี
ครับ ครับ ครับใช่ใช่ใช่ต่างกันต่างกัน
ต่างกันคนละแบบ ชอบแบบไหนศรัทธาอู่ไหน
ครับ
ไปที่นั่น
ครับ
แล้วก็ก็ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นผมเชื่อว่าเอาที่ใจเราสบายใจที่สุดนะแต่อืม
ครับ ครับครับอูอีโวบ้านเราก็มีเก่งหลายๆอู่อยู่
มา ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่น้อยมากนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ
สำหรับ โอกาสที่ให้ผมมาถ่ายทำในวันนี้
ได้เลยครับ
ก็ยังบอกใครที่สนใจพี่น้อยก็เดี๋ยวผมจะขึ้น contact ของพี่น้อยไว้ข้างล่างนี้ให้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกวัยรุ่นย่านสายไหมจริงๆไม่จำเป็นต้อง Evo แถวสายไหมหรอก ผมเชื่อว่าถ้าคุณถ้าคุณศรัทธาที่นี่นะ
ได้ทุกที่ครับ <laughs> ครับ
คุณสายไหมไม่ไกลหรอก
ครับ
ขึ้นทางด่วนมาลงแป๊บเดียวถึงสายไหมละ
ครับ ครับ
เดี๋ยวก็วันนี้ก็พอของปากของคอเท่านี้ก่อน
ครับ
ส่วนวันนี้ผมนุ BoxZa Racing กับพี่น้อยสายไหมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเราจะพาเพื่อนๆไปพูดคุยไปสอหาว่าอู่ระดับหัวแถวแบบนี้ที่ไหนอีกเนี่ยก็ต้องฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
แล้วก่อนที่จะจากกันครับผมคนทำเครื่องมาพอดีเรียกได้ว่าคนนี้นี่เป็นทายาทอสูร <laughs> ที่พี่น้อยคายตะขาบไปให้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับผมซิ่งพลพลนะครับ
โอ้โหลูกชายพี่น้อย
ใช่ครับผม
แค่ชื่อก็ซิ่งแล้ว <laughs> มาดูกันก่อนดีกว่าได้ข่าวว่าคันที่ไปได้แชมป์ของ Souped Up มาเนี่ยเขาเรียกว่าผ่านผ่านมือเรามาเลย
ครับ อ่าใช่ครับ
เป็นคนรับโปรเจกต์ถามหน่อยพี่น้อยเนี่ยมอบโปรเจกต์คันนี้ให้เราทำเป็นคันแรกไหม
ไม่ครับผม
ก็คือที่ผ่านมาเนี่ยเราช่วยเป็นลูกมือช่วยทำมาตลอด
อ่าใช่ครับผม
ก็เรียกได้ว่าไปสืบทอดวิชามาเรียบร้อย
ถูกต้องครับ
ถามหน่อยคันนี้เราประกอบเองทั้งหมดเลยไหม
ทุกส่วนเลยดีกว่าครับ
ทุกส่วนเรียกได้ว่าเบื้องหลังการส่งเวลาแชมป์ เจ็ดจุดเก้า วินาที
อ่าใช่ครับผม
ผ่านมือเรามาก่อนถามหน่อยคันนี้ยากไหมถ้าเทียบกับคันผ่านๆมาที่เราเคยประกอบ
ไม่ยากนะครับพี่อยู่ที่ความใส่ใจดีกว่าครับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ
อื
ใช่ครับ
มสูตรการทำรถอ่าทุกอย่างเนี่ยพี่น้อยเป็นคนสอนเรามาทั้งหมดแล้ว
ถูกต้องครับผม
เนอะคันนี้ก็มาตรฐานเดียวกัน
ใช่ครับมาตรฐานเดียวกันทั้งอู่เลยดีกว่าพี่ครับทั้งรถบ้านทั้งรถแข่งทุกคันคือเต็มที่ทุกคันครับ
อืม อืม คืองี้ผมจะรู้สึกว่าเอ้ยคันเนี้ยมันเป็นคันเขาเรียกว่าเรือธงของอู่ละ
ครับ
มันจะต้องดูแลเป็นพิเศษจริงๆแล้วเปล่า
เปล่าครับคือเราดูแลเหมือนกันทุกคันครับไม่ว่าจะรุ่น
อืม
Pro Street
อ่า
รุ่น Pro หรือว่ารถบ้าน
อืม
คือเราดูแลเท่าเทียมกันหมดครับ
ครับผมอ่าแล้วเราประกอบในงานแข่ง Souped Up ที่ผ่านมาเนี่ยประกอบไปกี่คันหรือคันนี้คันเดียว
ประกอบสี่ทั้งสี่คันเลยครับ
ที่ โอ้โหคือทั้งสี่คันของอู่
ที่ส่ง ใช่ครับแล้วก็รถบ้านด้วย
อารมณ์พูดง่ายพ่อเกียรติทำละเดี๋ยวลูกรับจบ
อ่าประมาณประมาณนั้นใช่ครับ
รับจบคายตะขาบไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ก็เรียกได้ว่าเป็นเขาเรียกว่าทายาทอสูรคนต่อไปทุกสูตรทุกโน้ตฮาวในการทำรถเขาเรียกว่าพ่อส่งต่อมาให้ลูกเรียบร้อย
ครับผม ถูกต้องครับผม
น่าติดตามของพี่น้อยบอกว่าเลยว่าเป็นไม่กี่อู่นะที่จะมีการเขาเรียกว่าสร้างเจนต่อไปมารอเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
คอยติดตามกันครับผมสำหรับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอกันแล้วก็ฝากติดตาม BoxZa Racing ในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ